คำแรกนะคะก็จะเป็นคำว่า ausfallen ausfallen ผันได้ดังนี้นะคะ ausfallen fällt aus fiel aus ist ausgefallen คำคำนี้นะคะก็จะแปลว่า ยกเลิกไม่เกิดขึ้นนะคะ หรือว่าลาออก ausfallen aus ตรงนี้นะคะ ก็มันก็แปลว่าออกเนาะ มันเป็นคำบุพบทนะคะ aus แปลว่าออกละกัน พอ ausfallen ก็จะแปลว่ายกเลิกไม่เกิดขึ้นหรือว่าลาออกเนาะ นอกจากนี้มันก็ยังมีความหมายอื่นๆได้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ คำนามของเขานะคะก็คือ der Ausfall der Ausfall แปลว่าการยกเลิกความล้มเหลว การสูญเสีย der Ausfall การยกเลิก ความล้มเหลว การสูญเสียเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ของคำกริยา ausfallen ausfallen ตัวแรกนะคะ Nächste Woche fällt der Kurs aus. Nächste Woche สัปดาห์หน้า Fällt aus ก็คือยกเลิกนะคะ Der Kurs คอร์สเนี่ย หรือหลักสูตรอันนี้นะคะ ก็จะยกเลิกหรือไม่เกิดขึ้นในสัปดาห์หน้านะ Nächste Woche fällt der Kurs aus. ตัวอย่างที่สองนะคะ Heute fällt die letzte Stunde aus. Heute วันนี้ fällt die letzte Stunde aus. Die letzte Stunde ก็แปลว่าชั่วโมงสุดท้ายนะคะ Fällt aus ก็มาจาก ausfallen แปลว่ายกเลิกนะคะ หรือว่ามันไม่เกิดขึ้นนั่นเองเนาะ วันเนี้ยคาบสุดท้ายนะคะ หรือชั่วโมงสุดท้ายเนี่ยก็ถูกงดนะ หรือถูกยกเลิกนะคะ ถ้าทำเป็นอดีตบ้างนะคะ ก็จะเป็น Heute ist die letzte Stunde ausgefallen. ตัวอย่างต่อไปนะคะ Der Motor fiel aus. Der Motor fiel aus ก็แปลว่าเครื่องยนต์เนี่ยมันล้มเหลวนะ เครื่องยนต์เนี่ยมันยกเลิก มันล้มเหลว หรือว่ามันไม่ทำงานนะคะ หรือจะแปลว่าขัดข้องก็ได้เนาะ คำว่า ausfallen เนี่ยมันก็แปลว่าสูญเสียไม่ทำงานอีกต่อไปก็ได้นะคะ nicht mehr funktionieren ในที่เนี้ยเครื่องยนต์เนี่ยมันอาจจะไม่ทำงานต่อไปก็ได้นะคะ มันอาจจะขัดข้องเนาะ มันอาจจะล้มเหลวนะคะ Der Motor fiel aus ก็จะเป็น synonym กับ stehen geblieben stehen geblieben ก็คือมันหยุดนิ่งๆนะคะ มัน มันไม่ทำงานนะ มันหยุดอยู่นิ่งๆนะคะ มันไม่เคลื่อนไหว หรือ Der Strom fiel aus. Der Strom ก็คือไฟฟ้านะคะ fiel aus ไฟฟ้าเนี่ยขัดข้องนะ ไฟฟ้ามัน ล้มเหลวนะ ระบบไฟฟ้ามันล้มเหลวนะ หรือระบบไฟฟ้าขัดข้องนะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ Der linke Motor fällt plötzlich aus. Der linke Motor เครื่องยนต์ทางด้านซ้ายมือเนี่ย fällt plötzlich aus อยู่ๆมันก็ขัดข้องขึ้นมาทันทีเลยนะคะ หรืออยู่ๆมันก็ล้มเหลวขึ้นมาทันทีเลย ausfallen นะคะ ก็จะแปลว่าลาออกยกเลิกล้มเหลว ไม่เกิดขึ้นสูญเสียไม่ทำงานอีก ก็ขึ้นอยู่กับบริบทของประโยคอีกทีนะคะ เรามาดูตัวอย่างต่อไปค่ะ Das linke Triebwerk ist plötzlich ausgefallen. Das linke Triebwerk เครื่องยนต์ทางด้านซ้ายนะคะ ist plötzlich ausgefallen ก็เกิดการขัดข้องกระทันหันเลย ตัวอย่างต่อไปค่ะ Sie ist wegen einer Schwangerschaft ausgefallen. Sie ist ausgefallen ก็แปลว่าเธอลาออกนะคะ wegen เพราะว่าเนื่องจากว่า einer Schwangerschaft เนื่องมาจากว่าการตั้งครรภ์อันนึงนะคะ wegen ข้างหลัง wegen นะคะ ก็จะตามด้วย genitiv เสมอเลยเนาะ Sie ist wegen einer Schwangerschaft ausgefallen. เธอลาออกเนื่องมาจากว่าการตั้งครรภ์ Mir fallen die Haare aus. Mir ก็คือสำหรับฉันนะคะ หรือตัวฉันเนี่ย fallen die Haare aus ผมของฉันเนี่ยมันร่วงนะคะ ผมของฉันเนี่ยมันสูญเสียไปหรือมันร่วงไปเนาะ หรือฉันสูญเสียผมของฉันเนาะ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ Mir fallen die Zähne aus แบบอายุเยอะขึ้นแล้วนะคะ ก็คือฟันมันร่วงนะคะ ฉันเนี่ยสูญเสียฟันของฉันเนาะหลายๆซี่เลย โอเคค่ะ เรามาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ Wie wird die Ernte in diesem Jahr ausfallen? Wie wird die Ernte Die Ernte ตรงนี้นะคะ แปลว่าการเก็บเกี่ยวนะคะ In diesem Jahr ในปีนี้ ausfallen ausfallen ตรงนี้นะคะ ก็จะแปลว่าเป็นอย่างไรแล้วนะคะ Wie พุ่งพุ่งพุ่ง ausfallen แปลว่าเป็นอย่างไรเนาะ Wie wird die Ernte in diesem Jahr ausfallen? การเก็บเกี่ยวในปีนี้เป็นอย่างไรบ้าง ตัวอย่างต่อไปนะคะ Die Ernte ist in diesem Jahr gut ausgefallen. การเก็บเกี่ยวในปีนี้นะคะ ก็ค่อนข้างดีเลย ก็ได้ผลผลิตดีนะ Die Ernte ist in diesem Jahr gut ausgefallen. การเก็บเกี่ยวในปีนี้ผลผลิตดีนะ คำศัพท์ต่อไปนะคะคำว่า der Ausflug Ausflüge der Ausflug Ausflüge แปลว่าการทัศนศึกษาการเดินทางการเที่ยวการท่องเที่ยวนะคะ มันเป็นทริปเล็กๆเนาะหรือการออกนอกบ้านไป outing ก็ได้นะคะเเรามาดูตัวอย่างนะคะของคำว่า der Ausflug หรือ Ausflüge ก็จะเป็น eine kleinere Reise เป็นการเดินทางเล็กๆนะคะ การเดินทางสั้นๆ die man zum Spaß unternimmt ที่พวกเรานะคะ ก็ทำเพื่อความสนุกสนานเพลิดเพลิน ตัวอย่างนะคะ einen Ausflug machen หรือ einen Ausflug unternehmen ก็แปลว่าไปท่องเที่ยวนะคะ หรือทำการเดินทาง เราก็สามารถแต่งประโยคได้เป็นอย่างเช่น ฉันเนี่ยจะทำการท่องเที่ยวนะ ฉันจะไปทัศนศึกษา ฉันจะไปเดินทางนะ หรือฉันจะทำการเดินทาง ฉันจะออกทริปนะ ก็จะเป็น um, Ich mache einen Ausflug. Ich mache einen Ausflug หรือ Ich unternehme einen Ausflug. Ich unternehme einen Ausflug ก็จะแปลว่า ฉันเนี่ยจะทำการท่องเที่ยวนะ ฉันจะทำการเดินทางสั้นๆนะเอ่อหรือนอกจากนี้นะคะก็จะเป็น ein Ausflug in die Berge ก็แปลว่าท่องเที่ยวภูเขาเนาะ อันนี้มันเป็น nom เอ่อมันเป็นประธานนะคะ หรือ nominative เนาะ แต่ถ้าจะเป็นอยู่ในรูปของ accusative เนี่ย ก็จะลืมเป็น einen Ausflug นะคะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ Am Wochenende machen wir mit Freunden einen Ausflug nach Heidelberg. Am Wochenende สุดสัปดาห์นี้ เสาร์อาทิตย์นี้ machen wir einen Ausflug ก็พวกเราก็จะทำการท่องเที่ยวนะคะ หรือจะทำทริปเล็กๆ nach Heidelberg ก็คือไปยังเมือง Heidelberg นะคะ กับใคร mit Freunden กับเพื่อนๆนะคะ เรามาดูนะคะคำนาม der Ausflug ก็สามารถมากับคำอื่นๆได้นะคะ อย่างเช่นคำกริยา einen Ausflug unternehmen ที่พูดไปแล้วเนาะทำการท่องเที่ยวทำการเดินทางสั้นๆนะคะ einen Ausflug organisieren einen Ausflug organisieren แปลว่าวางแผนการเดินทางสั้นๆนะคะ หรือวางแผนทริปและการวางแผนจัดทริป หรือจะเป็น einen Ausflug führen einen Ausflug führen ก็จะแปลว่าทำการดำเนินการท่องเที่ยวเล็กๆนะคะ คำศัพท์ต่อไปนะคะคำว่า ausfüllen ausfüllen คำนี้นะคะก็จะแปลว่ากรอก กรอกหรือเติมนะคะ ausfüllen แปลว่ากรอกหรือเติม เรามาผันคำกริยานี้กันนะคะ ausfüllen füllt aus füllte aus hat ausgefüllt แปลว่ากรอกหรือเติมเต็มนะคะ complete fill in ตัวอย่างนะคะ กรอกใบสมัครก็จะกลายเป็น den Antrag ausfüllen den Antrag ausfüllen แปลว่ากรอกใบสมัคร ฉันกรอกใบสมัคร Ich fülle den Antrag aus. Ich fülle den Antrag aus. ตัวอย่างต่อไปค่ะ เป็นการกรอกแบบฟอร์ม ก็คือ das Formular ausfüllen das Formular ausfüllen ฉันกรอกแบบฟอร์ม Ich fülle das Formular aus. Ich fülle das Formular aus. ฉันกรอกแบบฟอร์ม หรือตัวอย่างต่อไปนะคะ Füllen Sie bitte dieses Formular aus. Füllen Sie bitte dieses Formular aus. กรุณากรอกแบบฟอร์มนี้ด้วยนะคะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ Er füllt das Paket mit Holzwolle aus. Er füllt aus ก็แปลว่าเขาเติมนะคะ เขาเติมบางสิ่งบางอย่างลงไปในไหนเอ่ย das Paket ก็คือในแพ็กเกจอันนี้นะคะ mit Holzwolle ก็คือเติมเศษไม้ลงไปในแพ็กเกจอันนี้ ตัวอย่างต่อไปค่ะ Die Malerei füllt den Künstler voll und ganz aus. Die Malerei ภาพวาดอันนี้นะคะ füllt aus ก็แปลว่าเติมเต็ม den Künstler ศิลปินอันนี้ ศิลปินคนนี้ voll und ganz ก็คืออย่างสมบูรณ์แบบเลยนะคะคำกริยานี้นะคะ บางครั้งเนี่ยมันก็มักจะมากับคำบุพบท mit ได้ด้วยนะคะ ausfüllen mit plus Dativ ausfüllen mit plus Dativ แปลว่า fill with นะคะ ก็คือเติมเต็มกับบางสิ่งบางอย่าง เติมเต็มด้วยบางสิ่งบางอย่างเนาะ อย่างเช่นนะคะ Die Freizeit mit Fernsehen ausfüllen. Die Freizeit mit Fernsehen ausfüllen แปลว่าใช้เวลาว่างดูทีวีเนาะ หรือเติมเต็มบางสิ่งบางอย่าง เติมเต็มด้วยทีวี ด้วยการดูทีวีเนาะ อย่างเช่นตัวอย่างนะคะ Ich fülle die Freizeit mit Fernsehen aus. ฉันเนี่ยก็เติมเต็มเวลาว่างของฉันเนี่ยด้วยการดูทีวี หรือฉันใช้เวลาว่างของฉันด้วยการดูทีวีนะคะ ดังนั้นนะคะ ausfüllen mit plus Dativ ก็จะแปลว่าเติมเต็ม จุดๆด้วยจุดๆนะคะ เติมเต็มด้วยจุดๆหรือใช้เวลากับการจุดๆอะไรก็ว่ากันไปเนาะ แล้วแต่จะแปลนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างนี้เลยค่ะ Er füllt das Paket mit Holzwolle aus. เขาเติมเต็มแพ็กเกจอันนี้นะคะ ด้วยเศษไม้ลงไป คำศัพท์ต่อไปนะคะ ausgeben gibt aus gab aus hat ausgegeben แปลว่าใช้ ในที่นี้อาจจะเป็นใช้จ่ายใช้เงินนะคะ ausgeben แปลว่าให้ออกไปก็คือเป็นการใช้จ่ายนั่นเองนะคะ ausgeben gibt aus gab aus hat ausgegeben แปลว่าใช้จ่ายหรือใช้เงินเนาะ อย่างเช่นตัวอย่างนะคะ Geld ausgeben แปลว่าใช้เงินหรือจ่ายเงิน wenig ausgeben ก็แปลว่าใช้จ่ายเพียงเล็กน้อย ใช้เงินเพียงเล็กน้อยนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างนะคะ Carola gibt viel Geld für ihr Hobby aus. Carola ก็คือเป็นชื่อคนนะคะ Carola เนี่ย gibt viel Geld für ihr Hobby aus. Carola เนี่ยก็ใช้เงินเป็นจำนวนมากเลย กับอะไรเอ่ย กับหรือสำหรับงานอดิเรกของเธอนะคะ เอ่อ ausgeben für ก็แปลว่าใช้จ่ายสำหรับอะไร ใช้จ่ายสำหรับบางสิ่งบางอย่างเนาะ หรือใช้จ่ายกับบางสิ่งบางอย่าง Carola gibt viel Geld für ihr Hobby aus. Carola เนี่ยก็ใช้เงินนะคะ เป็นจำนวนมากเลยกับไปสำหรับการงานอดิเรกของเธอนะคะ เอ่อนะคะ หรือ ausgeben für นะคะ ที่พูดไปเมื่อกี้มันก็จะแปลว่าใช้จ่ายเพื่อใช้จ่ายสำหรับบางสิ่งบางอย่างนะคะ เวลาตั้งคำถามนะคะ ก็จะเป็น Wofür hast du das ganze Geld ausgegeben? Wofür นะคะ ก็เนื่องมาจากว่ามันมีคำบุพบทเนาะ für มันเป็นคำบุพบทที่ก็จะมากับคำกริยานี้เสมอนะคะ ดังนั้นเวลาตั้งคำถามก็จะเป็น Wofür hast du das ganze Geld ausgegeben? คุณใช้เงินทั้งหมดเนี่ยไปสำหรับการทำอะไรเหรอ หรือตัวอย่างต่อไปนะคะ ausgeben an ausgeben an จะแปลว่าแจกให้ใครบางคนนะคะ แจกให้ใครบางคน ausgeben an แปลว่าแจกให้ใครบางคนนะคะ อย่างเช่นตัวอย่าง Pakete mit Nahrungsmitteln werden an die Bevölkerung ausgegeben. Pakete Pakete ก็คือแพ็กเกจอันนี้นะคะ หรือกล่องอันนี้พัสดุอันเนี้ย mit Nahrungsmitteln ก็คือกับชุดอาหาร werden an die Bevölkerung ausgegeben ก็คือก็จะถูกแจกให้กับประชาชนนะ เห็นไหมคะคำกริยา ausgeben an ausgeben an plus Akkusativ นะคะ แปลว่าแจกให้ใครบางคนนะคะ หรือเรามาดูตัวอย่างต่อไปกันดีกว่านะคะ ตัวนี้นะคะ Der Detektiv gab sich als Polizeibeamter aus. Der Detektiv นักสืบนะคะ gab sich als Polizeibeamter aus นักสืบเนี่ยก็วางตัวเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเลยนะคะ